ที่อาจารย์ที่เขามาอยู่สอนเนี่ยเขามีรายได้พิเศษข้างนอกแต่ละคน เขาไปเป็นไกด์ไปเป็น เขาพอแล้วนะเขาเลยมาสอนเอาความรู้เฉย เขา เพื่อที่จะ ถ่ายทอดความรู้เป็นวิทยาความรู้ไป เขาก็ ได้ประสบการณ์ชีวิตจริง จะมาสอนหรือว่าจะไปเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนในมหาลัย แล้วแต่เรา ที่เรา
วิธีเอา Windows ISO ลงในแฟลชไดรฟ์นะครับ
อืม
ต้องเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา
อืม
VDD ปุ๊บมันตัวนี้แหละ
อืม
เปิดมาแล้วก็เปิดตัวนี้ นี่ พอมันยังมีอยู่แล้ว
อืม
มันมีอยู่แล้ว พอติดตั้งเสร็จมันก็จะเป็น เป็น
อ๋อ
ทาง เสร็จ ติดตั้งเสร็จที่จริง เปิดนี้ขึ้นมา เราก็ format ฮาร์ดดิสก์เราก่อน แฟลชไดรฟ์เรา format เลย
อืม
format แฟลชไดรฟ์ลงไปแหละ โอเค โอเค อยู่คนเดียวเราก็ทำเป็น ต้องไปหาใช้ เสร็จ โอเคครับกดปิดอันนี้ปิดเปิด
อืม
เสร็จเรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็ปุ๊บ ขึ้นเปิดตัวนี้ขึ้นมามันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้
อืม
แล้วก็หา ISO มันอยู่ในไดรฟ์ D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  ปิยะ แล้วก็ ชื่อของมันชื่อว่าเนี่ย
อืม
อันนี้เข้าไปอันนี้เข้าก็ได้แต่เป็น Windows 10 ตัวนี้ลองเอาไปใช้แล้วใช้ไม่ได้สงสัยมัน เกิดมาไม่ดี นี่เป็น Windows 10 พยายามถ้ามันใช้ได้ก็ไปใช้ไปดู แต่มันมีถังขยะตัวเดียว Windows พวกนี้ไม่ดี
อืม
ของ แล้วก็ ตัวนี้ ไดนี้เก็บที่ ใช่ไดเก็บที่ แล้วก็ หยุดชั่วคราวก่อนจนกว่ามัน
คือว่าหน้าที่มันบังคับเข้าใจไหม คือไปปุ๊บไปเยี่ยมลูกน้องประเทศนั้นประเทศแบบนี้
เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วเราก็ ค้างไว้ เปิดดู มันก็เห็นไหม Windows มันก็มาใช้ได้เลยนะ
อืม
ใช้ได้ ประมาณนี้
อืม
ทีนี้ ก็หยุด